สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube บ่าวอีสานไกลถิ่น เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นขอเสนอเมนู แกงไก่ใส่วุ้นเส้น ไปรับชมด้วยกันเลยนะครับ เราก็จะมาตำเครื่องแกงกันก่อนเลยนะครับ เครื่องแกงเรามีพริกกระเทียมหอมแดงนะครับตำให้พอหยาบๆนะครับ เราก็นำไก่ลงไปผัดนะครับ ผัดกับเครื่องแกงที่เราโขลกไว้นะครับ บ่าวอีสานไกลถิ่นก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกซับทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของบ่าวอีสานไกลถิ่น บ่าวอีสานไกลถิ่นขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เราก็จะใส่ใบมะกรูด ตะไคร้นะครับ ลงไปผัดด้วยนะครับ เพื่อความหอมนะครับของแกงไก่นะครับ บ่าวอีสานก็จะใส่เกลือนิดนึงนะครับ ไก่เราเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลยนะครับ ใส่น้ำตามใจชอบเลยนะครับ ใส่น้ำแล้วรอให้น้ำเดือดนะครับ เราก็จะมาปรุงรสกันเลยนะครับ เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะครับ ตามด้วยผงนัวนะครับ หรือว่าชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ปรุงรสชาติตามใจชอบเลยนะครับ เมื่อเราได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะใส่เส้นนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่เส้นลงไปแล้วนะครับ เราก็จะใส่ผักนะครับ ผักเราก็มีต้นหอมนะครับ ใบแมงลักนะครับ ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ใส่เส้นใส่ผักแล้วดูน่าอร่อยไหมครับ ดูน่าทานไหมครับ ถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะครับ ของบ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ มาทานแกงไก่ใส่เส้นกับบ่าวอีสานไกลถิ่นนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขอตัวลาก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากรอติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ